นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับขั้นตอนในการถอดเปลี่ยน ชุดโคมไฟหน้าของรถจักรยานยนต์ YAMAHA NOUV0 Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็รถคันนี้นะครับ ไปประสบอุบัติเหตุมานะครับ ก็ตัวเองเบรกไม่ทันนะครับก็ไปชนรถคันข้างหน้านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถคันเนี้ย นะตัวโคมไฟหน้าขวาแตกนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยก็แตกบุบอย่างนี้นะครับ ก็มาขอรับบริการเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะถอดเปลี่ยนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบก่อนว่า ไฟหน้าสองดวง ไฟต่ำไฟสูงยังติดครบไหมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟหรี่สองดวงเนี่ยเขายังติดครบอยู่ไหมตรวจสอบก่อนนะครับพี่ปุ้ยติดเครื่องครับ เอาเป็นไฟต่ำก่อนนะถ้าติดแล้วนะครับ
ติดแล้วนะอาจารย์
ติดเลยครับ อ่านะครับ นะตอนนี้นะครับไฟหน้านะครับติดอยู่ตาเดียวนะครับอ่านะครับ
อ้าว
อันนี้ไฟต่ำติดเฉพาะข้างขวาไฟสูง อ่าไฟสูงติดสองดวงนะครับ
สองดวง ไปหน้าขวา
ส่วนไฟหรี่เนี่ยก็ติดอยู่แค่ ข้างเดียวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เดี๋ยวไปเลยก่อนนะอาจารย์ถอดซ้ายก่อนครับ
อ่าเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวขวาติดเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับไฟหรี่หน้าขวาไม่ติดแล้วก็ไฟต่ำข้าง ข้างซ้ายของรถนะครับที่ไม่ติดนะไฟต่ำนี่ครับ อ่าไฟต่ำข้างนี้ไม่ติดนะครับเพราะนั้นดับเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะถอดชุดสีนะครับเพื่อจะถอดเปลี่ยนโคมไฟหน้า แล้วก็จะทำการเช็คหลอดไฟและขั้วนะครับ อ่ะ ก็เริ่มต้นจากอะไรครับ
ถอดตัวนี้ออก
อ่าเดี๋ยวเราจะถอดเปลือกหรือชุดสีด้านข้างนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับส่วนจำนวนสกรูเนี่ยครูไม่บอกนะครับว่ามันมีกี่ตัวนะครับ เวลาท่านไปถอดท่านก็ไปดูนะครับมันมีกี่ตัวนะครับ แค่ให้รู้ขั้นตอนในเบื้องต้นนะครับส่วนโคมไฟหน้านี่เราไปซื้อมาแล้วนะครับ นะราคาก็ นะเข้าๆไปเกือบๆจะ สองพัน นะนะครับ นั้นขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับดีนะที่ เคสเนี้ยกรณีเนี้ย คู่กรณีเขาไม่อ่า ไม่ติดใจเอาความนะครับก็รับผิดชอบเฉพาะรถของตัวเองไปนะครับ
นี้นี้หมดละ ข้างล่าง ไหม ขวา แค่จะเปลี่ยนโคมนี้
เอาเป็นง่ายๆว่าถ้าเกิดในกรณีคันนี้ถ้าเกิดท่านไปเข้าร้านเนี่ยนะครับท่านก็เตรียมไว้ค่าของค่าแรงก็ประมาณ สองพัน บาท นะฮะเพราะนั้นหลายๆท่านที่บอกว่าอยากได้ชุดโคมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ นะหลายๆยี่ห้อและหลายรุ่นเขาก็ใส่โคมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ นะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็จ่ายแพงหน่อยนะครับ
ชิ้นก็
นะครับก็มีน็อตอยู่หลายตัวนะครับ นะครับแล้วเราก็ปลดขั้วนะครับ
แล้วก็มีขั้ว
ไฟเลี้ยวหน้าขวาออก
หนึ่งชิ้น ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน
ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับก็ถอดด้วยหลักการเดียวกันนะครับ ทีนี้แต่ละคันเนี่ยจำนวนสกรูเนี่ยนะครับถ้ารถผ่านการใช้งานมานะครับจำนวนสกรูอาจจะมีมาไม่ครบ อันนั้นก็อีกเรื่องอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ชุดสีแตกๆอยู่นะหลายจุด ข้างหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับแต่ว่าไฟหรี่กับไฟ ไฟต่ำไม่ติด
เหมือนข้างโน้นคือถอด
อ่านะครับปลดขั้วไฟเลี้ยวหน้าซ้าย เอาชุดสีไปเก็บวางครับเดี๋ยวโดนเหยียบแตก อ่านะครับทีนี้ก็จะถอดชุด เปลือกหรือหน้ากากข้างหน้านะครับ
ปุ๊บตรงนี้มันมีซ่อนอยู่
อ่า ก็เอา ฝาปิด ออกนะครับดันขึ้นไปก็จะเจอน็อตยึดอย่างนี้นะครับ สกรูเกลียวปล่อยแล้วก็ใช้ตัว ที เบอร์สิบ
ตรงนี้จะมีบูทรองนะของเดิม
เดี๋ยวดึงออกมามันก็ติดมากับฝาเองละครับ
แล้วก็มาถอด ตรงนี้ด้านหลัง
นะครับแล้วก็จะมาถอดสกรูเกลียวปล่อยนะครับ
มันออกมาแล้วแต่มันติดเพราะว่ามัน ออกข้างนี้ เหมือนกันเลย
นะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ
ตรงนี้ โอเคหมดแล้ว
นะครับ ทีนี้เมื่อถอดสกรูกับน็อตยึดออกหมดแล้วนะครับก็ดึงชุดหน้ากากพร้อมโคมออกมานะครับ
เดี๋ยวมันจะหล่นออกก่อน
แล้วก็ปลดนะครับปลั๊กขั้วไฟหน้า ไฟเลี้ยวไฟหรี่อ่ะปลั๊กขั้วไฟหน้ากับไฟหรี่ออกนะครับปลั๊กนี้นะครับมีปลั๊กเดียวนะครับก็จะได้ชุดโคมไฟหน้าพร้อมหน้ากากออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับไปที่ตรงนู้นเลยครับ นะครับอันนี้ก็คือชุดโคมไฟหน้านะครับที่เราเบิกมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวหลายๆท่านนะครับ ก็มักจะมาถามราคากับครูว่าอะไรชิ้นนี้ซ่อมอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวครูขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับว่าชุดโคมไฟหน้าชุดนี้นะครับก็ตีไปว่า หนึ่งพันหกร้อย บวกลบสองร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทบวกลบสองร้อยแล้วแต่ร้านแล้วแต่การลดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วแต่สถานที่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บวกลบสองร้อยนะครับราคาประมาณนี้นะครับ อันนี้แกะออกมานะครับก็จะบรรจุมาอย่างนี้ พี่ปุ้ยไปถอดโคมนั้นมันออกมาก่อน
อันนี้คือของใหม่
เขารู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือของใหม่ อ่านะครับเป็นของยี่ห้อสแตนเล่นะครับสแตนเล่ อ่ากำหนดนะครับว่าหลอดไฟที่จะต้องใช้นะครับ อ่า จะต้องเป็นหลอด ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวครูมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที่ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนหลอดไฟหน้ามานะครับแล้วผิดประเภทโคมไฟหน้าละลายนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านไว้ระหว่างที่พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับเขา กำลังไปถอดชุดโคมไฟหน้าอันเก่าเนี่ยนะครับ ออกจากหน้ากากเดิมนะครับอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนหน้ากากนะครับเราเปลี่ยนแต่โคมไฟนะครับ นะไปใช้หลอดไฟที่วัตต์มันสูงสูงกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะทำให้โคมไฟหน้าเนี่ยละลายได้ อ่านะครับขอชุดโคมนะครับ
อ่ะเอา เอาไหนกัน
โคมโคมก็ไม่ได้เอาหน้ากาก อ่านะครับอันนี้นะครับก็คือของเดิมที่มันแตก ทีนี้ในคลิปนี้เราเปลี่ยนแต่โคมนะครับไอตัวพวกขั้วสายไฟอะไรเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เป็นสาย ชุดสายไฟของเทียมที่ผ่านการตัดต่อมานะครับ นะ โอเคนะชัดเจนนะครับเดี๋ยวบางอย่างที่เขาไม่ได้ให้มาในโคมอันใหม่เช่นไอ้ท่อระบายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงจะต้องใช้ของเก่านะครับ แล้วก็พวกขั้วไฟหรี่อะไรพวกนี้นะครับที่มันชำรุดมันเสียเนี่ย นะก็อาจจะต้องใช้ของเก่าไปก่อนนะแต่เดี๋ยวจะดูว่าหลอดมันขาดมันเป็นอะไรยังไงนะครับ อ่ะทีนี้ก็เอาเคลียร์น็อตสกรูเกลียวปล่อยออกครับเพราะเดี๋ยวตอนติดตั้งโคมันใหม่ไปขันขั้วเขาแตก นะครับก็เดี๋ยวจะวางบนในนี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยววางบนในนี่เลยฮะ บนกล่องเขาเนี่ยแหละแล้วก็ใช้ไอตัวอะไรนะ บับเบิ้ลอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยลองไปเลยครับ ก็ปิดฝาสิครับ
อ่ะฟ้าเลยจ้ะ
เออ
เอาอันนี้ออกนะปึ๊บ
เออปิดฝา เออ แล้วก็ไอ้บับเบิ้ลอะไรเนี่ยไปวางอีกทีนึงอ่านั่นแหละทีเนี้ยก็จะได้ ป้องกันโคมเป็นรอยครับอ้าว
อันคือ ครับครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ปุ้ยไปขัน แตกก็ซวยนะครับ
ไม่เข้า
อ่า
เพราะว่าของเก่ามันอยู่อย่างนี้ เข้าล็อกกัน มีล็อก
ก็นี่ไงก็วางบนกล่องนี้ก็ได้ก็เตรียมไว้ให้แล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะต้องมาจัดตำแหน่งนะครับแล้วก็อย่างบางจุดเนี่ยนะครับ อย่างไอ้ฝั่งเนี่ยที่มันยึดมือออกนะครับเนี่ยนะตรงเนี้ยชุดหน้ากากมันแตกนะครับเนี่ยเพราะนั้นตรงฝั่งเนี่ยมันก็จะไม่มีเหมือนอย่างฝั่งนี้นะฮะเนี่ยอย่างฝั่งเนี้ยตรงหน้ากากมันอยู่ก็สามารถขันยึด ไอ้ตัวโคมเข้ากับหน้ากากได้ ส่วนไอ้ฝั่งเนี่ยมันแตกมันหักนะครับแต่ว่าไอ้เศษเนี่ยมันอยู่ก็คือขันเข้าไป แต่เวลาวิ่งเนี่ยไอ้โคมกับหน้ากากมันก็อาจจะมีเสียงดังบ้าง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะช่วยพี่ปุ้ยเขาจัดการใส่ ตัวโคมไฟหน้าเข้ากับหน้ากากนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับพี่ปุ้ยกับครูนะครับก็เอาชุดโคมไฟหน้าเนี่ยนะครับติดตั้งเข้าไปกับชุดหน้ากากหน้าของเดิมนะครับ มันก็จะมีสกรูเกลียวปล่อยซึ่งสกรูเกลียวปล่อยพวกนี้ก็ไม่ใช่สกรูเดิมติดรถนะครับเป็นสกรูธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็จะมีตำแหน่งยึดสกรูทั้งหมดนะครับเจ็ดจุดก็จะมีนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะสกรูที่ใช้ยึดโคมไฟหน้ากับหน้ากากนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ตัว ส่วนตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวปรับระดับไฟหน้านะครับปรับไฟสูงไฟต่ำเนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับต้องใช้ประแจเบอร์สิบเข้ามาปรับ ถ้าเป็นรถสมัยก่อนคือใช้ ไขควงไปปรับนะฮะตัวนี้ปรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรายึดโคมไฟหน้าเข้ากับหน้ากากเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะเอาชุดสายไฟเนี่ยนะครับโอ้โทษนะครับ นะเอาชุดสายไฟนะขั้วสายไฟเนี่ยจากอันเก่าเนี่ยเอามาใส่มาติดตั้งแล้วเดี๋ยวครูก็จะตรวจสอบว่าที่หลอดไฟหน้าไฟต่ำข้างหนึ่งมันไม่ติดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ นะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับจากการที่รถคันนี้เนี่ยนะครับ มันประสบอุบัติเหตุนะครับ ไปชนกับรถคันข้างหน้ามานะครับ แล้วก็ก่อนจะถอดโคมกับหน้ากากมาครูก็ ติดเครื่องให้ดูแล้ว ปรากฏว่าไฟหน้าไฟต่ำข้างนึงมันไม่ติด นะฮะเมื่อกี้เช็คในเบื้องต้นแล้วคือไส้หลอดไฟต่ำมันขาด เดี๋ยวครูจะตรวจสอบให้เราดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามิเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวครูปรับไปที่ buzzer อ่าพี่ปุ้ย test เครื่อง
Zero
อ่าโอเคนะอ้าววัดหลอดไฟครับ
แตะกาว
หงายตูดมันขึ้นมาครับหงายตูดเขาจะได้เห็นครับ
แตะกาวไว้
อ่า
ลง
วันนี้จะเช็คเสร็จไหมเนี่ย
แตะไปลง จะโดนหลอก ปึ๊บอ่ะ
อ่าแล้วเขาจะเห็นตูดไหมนั่นน่ะ
ไม่อ่ะกาวกาวเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนหาอันนี้อันนี้กาวติดอยู่
อ่านะครับ
ทีนี้ไฟ
อ่าไส้นี้ไม่ขาดนะครับอีกไส้หนึ่ง
ติด เงียบ
อ่า
เงียบ
<laughs> อ่านะครับ
อ่านี่ไม่ขาดไส้ขาดไส้เดียว วางไว้
อ่าอ่าอ่าขาดไส้หนึ่งอ่ะขาดไส้หนึ่งอ่ะ
ขาดไส้นี้จัน ไส้นี้ติด นี่ข้างไม่ติด
อ่ะอ่ะโอเคครับเพราะนั้นเท่ากับว่าที่ที่หลอดหนึ่งมันไม่ติดนะครับไปต่ำเพราะว่าไส้หลอดมันขาดอ่ะทีนี้อีกข้างหนึ่งนะครับหลอดเก่าอีกข้างหนึ่งที่ว่ามันยังติดอยู่สองไส้อ่ะเดี๋ยวตรวจสอบนะครับ
อ่า กาวติดอยู่ ติด ติดแต่ว่าตูดก็ละลายแล้วเนี่ย
อ่าโอเคครับ อ่าก็เอาหลอดเนี้ยนะครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดตรงตรงแก้วตรงกระเบื้องนะครับเพื่อไม่ให้มีคราบเหงื่อคราบไขมันนะครับ แล้วก็นำไปใส่นะครับ ที่ตรงขั้วหลอดที่โคม
อันนี้ก่อน
อ่านะครับโอเคใส่อย่างนั้นนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวมาเช็คหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่
หนึ่งหลอด แตะกาวไว้ กาวโอเค ขั้วแรกติด ขั้วหนึ่ง
อ่านะครับหลอดใหม่นะครับดีทั้งสองไส้นะครับ
ติดทั้งคู่
ทีนี้เนื่องจากว่ามือของเราเนี่ยอาจจะไปโดนโคมหรือหรือหลอดแก้วมันนะครับ มีคราบไขมันนะครับก่อนเอาไปใส่ก็ ผ้าแห้งสะอาดเช็ดนะครับ อ่า แล้วก็นำหลอดไปใส่ อ่านี้ก็ก่อนที่เราจะใส่ขั้วนะครับก็ให้ตรวจสอบก่อนนะครับบางทีเนี่ยนะครับใช้หลอดไฟมาผิดขั้วมันร้อนมันไหม้มันละลายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ใบเลื่อยปลายใบมีดคัตเตอร์แหลมๆคมๆเนี่ย มาขูดที่ตรงขั้ว นะครับ แล้วก็จัดการใส่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองติดดูว่ามันติดครบไหม อ่าพอแล้วครับพอแล้วครับ
อ่า พอเป็นวิธี อ่าหัวอยู่ด้านบนสามเหลี่ยม หนึ่งขั้ว เดี๋ยวค่อยเอาเข้าร่องนะจ๊ะ นี่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเวลาไปติดตั้งจริงๆนะครับก็จะต้องเก็บสายไฟเข้าไปในร่องนะครับเพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยนะครับมันจะมีฝาปิดเป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ
จะอยู่ในร่องนี้
แต่เนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาไปติดไปเช็คให้ดูก่อนว่าไฟมันติดครบทั้งไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูงนะครับอ่า อีกหนึ่งหลอดนะครับที่มันขาดนะครับก็คือหลอดไฟหรี่อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าดำปีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูก็จะให้พี่ปุ้ยเนี่ย เอาหลอดใหม่ไปใส่ อ่า นะครับอันนี้หลอดใหม่นะครับ ถ้าจะเช็คก็หลักการเดิมนะครับแต่นี่ขออนุญาตไม่เช็คขออนุญาตเสียบไปเลยนะครับ อ่าเวลาจับหลอดไฟก็ระวังหลอดมันแตกคามือนะครับนะฮะ อ่าเช็ด แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเยอะนะครับเดี๋ยวบางขั้นตอนเดี๋ยวครูขออนุญาตไม่อธิบายนะครับอ่า อ่าทีนี้ ก็
วางไปที่ บนรถ
จับจับตั้งนี้หน่อยครับ
ได้ได้
นะครับ
อันนี้ต้องค่อย
อันนี้นะครับตรงยางท่อหายใจเนี่ยเขาไม่มีแถมมาให้นะครับก็ต้องเอาจากของเก่ามาใส่นะครับ อันนี้ครูก็ใส่คืนให้เขาครบเรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งปลั๊ก จะอยู่กับโคมไฟหน้าอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเอาปลั๊กสายไฟที่อยู่กับสายไฟเมนมาเสียบเข้าเดี๋ยวเราลองไปเสียบแล้วติดเครื่องดูว่าไฟมันติดครบไหม อ่าสักครู่หนึ่งเดี๋ยวครูเอาของหลบก่อนนะครับ เดี๋ยววานเดี๋ยววานใครคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้หน่อย
เสียบให้หน่อย เสียบให้หน่อยเดี๋ยวพี่ปุ้ยกลัวเดี๋ยวมีมันในนี้
เสียบปลั๊กให้ด้วยครับ
มองเห็นป่ะ เอาแค่จาน
อ่า
เอาเอาวางไว้ก่อน ให้ดูเฉย
อ่ามือหนึ่งหลบเลยครับอ่านี่นะฮะ ตอนนี้ไฟต่ำนะครับก็ติดทั้งสองข้างไฟสูง ติดอ้าวลิฟเต่าลิฟไปลิฟมาครับนี่นะฮะ ระบบไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงติดเป็นปกติ ไฟหรี่ไฟหรี่ยังติดอยู่แค่ข้างเดียวนะครับข้างนี้ยังคงไม่ติด นะไฟหรี่ข้างขวายังไม่ติดเพราะนั้นเดี๋ยวต้องมาแก้ต่อว่าเพราะอะไรนะครับไฟหรี่ข้างนี้ถึงไม่ติด อ่าหลอดที่ใส่ไปใหม่ขาด หรือว่าสายไฟมันขาด หรือว่าขั้วมันไม่ดีนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ
อะไรก็จะเอาผัง มันต้องปิดฝาด้วยแล้วก็เอาสายเข้าล็อก มีล็อก
อ่านะครับตอนนี้นะครับก็แก้ไขปัญหาแล้วนะครับไอหลอดไฟหรี่ข้างนี้ที่ไม่ติดนะครับก็ขั้วมันสกปรกนะครับ ก็ทำความสะอาดขั้ว เท่ากับว่าตอนนี้ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ ไฟหรี่ทั้งซ้ายและขวาก็ติดสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอด ปลั๊กเพื่อมาเก็บสายไฟอะไรต่างๆนะครับ พอเราเก็บสายไฟเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าไฟติดครบทุกอย่างนะครับก็ทำการยึดน็อต ชุดหน้ากากและโคมไฟหน้านะครับแล้วก็ใส่ไอ้เปลือกทางด้านข้างข้างขวาข้างซ้ายนะครับ ให้เรียบร้อยตามจำนวนน็อตสกรูที่ท่านถอดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการถอดเปลี่ยนโคมไฟหน้า YAMAHA NOUV Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครูพี่ปุ้ยและเต๋าดินโยนะครับก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ